So I think everybody's getting on the boat. My kids aren't. There's two of my kids.
ฉลามดาว
โอ้ยนี่ไงเต่า
เฮ้ยเต่า
เอามันอยู่ด้วยกันเหรอ
เออ อ่ะขยับก่อนขยับก่อน โอ้
มาดูปุย ดูรัสเซีย
ฮะ
ดูรัสเซีย
โอ้หิวข้าวนะหัวโตเนี่ย
มันลึกเหรอวะเนี่ยฮะ
อันนี้อ่ะ
เต่ามันหายไปเลยอ่ะ มันลึกเหรอ
อ่ะหลบก่อนตัว
เต่ามันหายไปไหนแล้ววะ
Hey, they were on your boat. You see it? Jimmy Core.
เดี๋ยวถ่าย ภาษาก่อนแฟนผม
นี่อะไร อ๋อ
นี่ไงไอ้หลามหูดำอ่ะ
มีให้อาหารด้วย
ฮะ
เขามีซื้ออาหาร
เห็นไอ้ฉลามหูดำอ่ะอย่างเงี้ย
ซื้ออาหารปลาไป
เฮ้ยนี่ตังมีนี่
เท่าไหร่ไม่รู้โอ้โห
ปะโทอันนี้ก็สะใจ
ถ้าทางจะไม่มีใครบอกมาบอกนี้เลย
เออหิวจัดหิวจัด ปะโทหิวจัด
หมด
ฮะ โอ้โห เอาละเอาละเอามือเปล่าๆก็ได้ <laughs> เอามือเปล่าจุ่มลงไป
นี่บ่อนี้
ปลานางฟ้าไอ้เทวดา
บ่อนี้หิว เนี่ยจ้องรอกินหมดเลย งับมือด้วย โยนปุ๊บนี่น้ำกระจายเลยอะถ้าโยนปุ๊บนี่น้ำกระจายเลย
โอ้โห อันนี้ปลากินเนื้อทั้งนั้นเลยเนาะ อ่ะส่งเสียงหน่อยนายแบบ
ถ่ายตรงนี้ได้ไหม อ้าวถ่ายวิดีโอ
อ้าวนางแบบ เดี๋ยวพระเอกอยู่นี่เว้ย